มันจะได้มันก็ได้ทุกคนเอ้ยเท้าร้อยเป็นไงผมบอกแล้วเวลามันเข้ามันเข้ายากแต่มันเข้าแรงนะครับ เออ เอาละจ้าทุกคนจ้าก็อยู่กับจ๊อดหลังวัดนะจ้าวันนี้อยู่ในนี่เกม พับจี เออ ก็วันนี้ ชิวๆ feel สบายๆทุกคนเอ้ย ห้าร้อยบาทไม่ได้มากมายนะครับอาจจะเยอะก็ดูเยอะอยู่สำหรับผมผมว่ามันก็เยอะนะครึ่งพันก็หลายบาทนะกลับมาเล่น มันเยอะสำหรับการเอามาเสี่ยงดวงทุกคนเลยเออถ้าแบบวันหนึ่งจ่ายห้าร้อยเงี้ยโอ้โห ก็หนักอยู่นะ เหนื่อยแล้วเดี๋ยวนี้เนาะแต่ก่อนนี่วันหนึ่งผมตัวผมเองนะวันหนึ่งก็สองสามร้อยอยู่ได้นะครับเดี๋ยวนี้แม่งสามสี่ห้าร้อยบางทีโอ้โห หมดเงินเดือนเงินเดือนกูค่าใช้จ่ายเยอะชี้เปียงนี่ยังไม่รวม ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่ามือถือค่านี่ค่าเหี้ยเต็มไปหมดทุกคน โอ้ยจะเจียดเงินมาเล่นตรงนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ อย่าเล่นกันเยอะเกินเดี๋ยวจะไม่มีเหลือไว้ใช้นะสิ้นเดือนนะเออระวังด้วยจ้า ได้ไม่ต้องเป็นติดสินหนี้ยืมใครเขา เป็นไงเป็นไงดูดีฮะเฮ้ยเสียง เดี๋ยวนะ เสียงเกมมีไหมนี่ อ่าเสียงเกมหายอีกแล้ว เสียงเกมหายแล้วครับทุกคน เออจริงๆเลยจริงๆเลย เล่นไปก่อนแล้วกันอ่ะแฟนผมเช็คก่อนว่าเสียงเข้าเปล่าเฮียแป๊บนึงนะครับ โอเคโอเคมาแล้วครับเสียงเข้าแล้วทุกคนไม่ไม่รู้ว่าก่อนในทุกคนได้ยินไหมนะ ตอนนี้เสียงเข้าเรียบร้อยฮะก็ไปกันต่อเนื่อง สภาพตอนนี้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนเอ้ย บอกเลยแปลกๆแปลกๆดูแบบดูทรงแปลกๆอะแต่ว่าเล่นไปก่อน เดี๋ยวอาจจะดีตอนท้ายๆเป็นไปได้นะฮะ หวังว่ามันจะดีนะ ถ้าไม่ดีก็เศร้าอยู่นะ ไปครับ สามร้อยตรงนี้ ยังไงสิ โอเค ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆเป็นสิบบาทนะ คูณห้าไป แต่ว่า มันน่าจะดีอยู่นี้ได้นะผมว่า ฮึบ เรียบร้อยครับ scatter แจมแจม บอกเลยว่าแจมแจม เริ่ม เอาแบบตึงๆ โชว์หน่อยโชว์ของหน่อย เออ พอดีกินน้ำมันลมเยอะไปหน่อย นะครับ ซัดเลยครับซัดเลยครับเปี้ยงๆหน่อยครับ ขอแบบ คือวันนี้กะว่าห้าร้อยเนี่ยน่าจะได้หลักพันแต่ว่าเกมนี้ผมว่ามันมันขึ้นยากนิดนึงนะทุกคนนะ ต้องอดทนกันหน่อยแหละถ้าอยากได้อ่ะอืม มันเป็นเกมที่แตกยากนะครับแต่มาทีมาแรงบอกเลย ถ้าอดทนสู้มันได้ก็น่าจะมาอยู่อะ เห็นมาดูไหลดูไหลดูอะไรนะแต่ว่าเงินไม่ค่อยเยอะนะฮะ อ่าฮะ ยิงกันตุ่ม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 อันนี้ เอ็ม พี ไฟว์ ป่ะวะ แบบพับด้วยนะไม่มีมันไม่ใช่เว้ยไม่ใช่ เอ็ม พี ไฟว์ ปืนอะไรวะ พอดีผมเป็นคนเล่นเกมปืนปืนเยอะนะก็เลยจำจำปืนได้หลายอยู่ นะครับ ซัดดิซัดซัดดิซัดซัด รับรางวัล เฉยๆมากบอกเลย ห้าร้อยบาทผมเอาไปห้าสิบเลยแล้วกันเอาให้รู้ไปเลยครับว่าได้ไม่ได้วันนี้ ขอจริงจังหน่อยได้ปะถามจริง ตุบตับตับ อ่าจืดจางบอกเลยว่าจืดจาง เอาหน่อยเฮ้ยจริงจังหน่อยครับพี่ชาย ผมมาแบบนี้ผมผมก็เห็นผมมาเล่นๆอย่างนี้ผมเอาจริงนะ เออให้ผมหน่อยเหอะ ให้ผมหน่อยครับ เออ หรือสองร้อยแปดสิบบาททุกคน กว่าจะได้เข้าทีนึงลำบากลำบนเอาเรื่อง สู้กันก็ต้องสู้อ่ะ สู้ไปก่อน หวังว่าจะได้นะ ต้องได้แหละต้องได้แหละ เหลือห้าทีแบบนี้ อ่านั่นแหละมา เดี๋ยวเพิ่งหมดเดี๋ยวเพิ่งหมดเลยขอร้องละ เดี๋ยวเพิ่งหมดเลยครับพี่เดี๋ยวเพิ่งหมดเลยครับผม เดี๋ยวเพิ่งหมดเลยนะครับขอร้อง ขออีกสักหน่อยเถอะได้ไหม มันต้องแบบนี้สิแบบนี้สิเราถึงจะชอบใจภูมิใจ ดีใจจริงๆ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสกัน เป็นไงล่ะ บอกแล้วถ้ามันจะได้มันก็ได้ทุกคนเอ้ยเท้าร้อยเป็นไงผมบอกแล้วเวลามันเข้ามันเข้ายากแต่มันเข้าแรงนะครับ เออ ประมาณนี้เลย ก็โอเคนะผมว่า พับจี เล่นได้อยู่ในนี้ bet ห้าสิบนะทุกคนต้องเอาไปตัดสินใจพิจารณากันดูเองนะว่าทุกคนอยากลองไหม bet ห้าสิบแล้วให้ได้แบบนี้นะครับก็ ต้องหนาอยู่นะถ้าจะเอามาเป็นห้าสิบทุนทุนแบบนี้ก็ bet น้อยกว่านี้อาจจะเล่นได้ก็ได้ก็ไม่แน่นะครับต้องลองดูกันเองนะอันนี้ส่วนตัวผมก็ ผมว่า bet ห้าสิบนี่ก็เยอะมากแล้วนะผมถ้า bet มากกว่านี้ผมว่ามันไม่คุ้มเสี่ยงอ่ะทุกคนเลย ก็ไปลองตัดสินใจกันดูนะครับส่วนตัวผมก็ไปก่อนละกันวันนี้นะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปกับจ๊อดหลังวัดวันนี้ปรับจีไปก่อนกลับปึ้งปึ้งปึ้ง